อดิ ต่อเนื่องดิ scatter ลงมาดิ คิงช่องแรกนะ เออ scatter มาอยู่เว้ยฟรีในฟรีเข้ามาครับผมก็มาดิครับ ก็ตัดเข้ามาดิอืมฟรีในฟรีเข้ารอบสองครับผม ไม่แตกก็ให้มันรู้ไปดิไหมเนี่ย
คำเตือน รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ช่องลุงม้า นักปั่นกันอีกเช่นเคยนะทุกคน ไป ไปลุยกันเลยละกัน ทุนมาห้าร้อยนะ ซื้อเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง จัดแม่งหนักๆ ออินแม่งไปเลย มานี้ซื้อไปที่ห้าร้อยบาทนะครับทุกคน สำหรับใครที่เข้ามารับชมครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ลุงม้านะ วันนี้คุณดูดมาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห มามาดูเกมกันดีกว่า โอ้โหว่ารัวๆเลยกูถามจริงเพื่อน โอ้ย เอ้ยห้าหมุนคูณสิบสอง สามหมุนสุดท้ายเอ้ยจ่ายหน่อยดิน้อง ฟรีในฟรีเข้ามามา สวยๆหน่อยฟรีในฟรีเข้ามาสวยๆหน่อย ขอฟรีในฟรีได้หรือเปล่า scatter อีกตัวเดียวเองน้อง จัดหน่อยน้อง โอ้โหดูมันทำดิ คิงเปลี่ยนเป็นคิงสิบก็ได้โอ้ หมดอารมณ์เลยว่ะสวย อย่างน้อยก็ขาดทุนไม่เยอะหรอวะอย่างน้อยก็ขาดทุนไม่เยอะหรอวะ ไหลไปดิคิงมา อะไรก็ได้ โอ้โห สรุปไม้นี้ขาดทุนไปสามสิบบาทนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวจัดไม้หน้าต่อเลย อ่าคลิปนี้เราจะไม่ปั่นนะทุกคนเราจะกดซื้อฟรีสปินอย่างเดียวซื้อมันจนกว่ามันจะแตก ไม่แตกกูไม่ยอมอ่ะเออ ไม่แตกกูไม่ยอมรอบนี้มา bet เก้าบ้าง all in อย่างเดียว all in ทุกไม้ ขอหนักๆขอหนักๆ เพราะว่าพระเจ้าจะมองเห็นผู้ทำไม่ใช่ผู้พูดกูเลยต้องมานั่งเอ้ยไม่ใช่โอ้โห ลืมไปเลยว่าอัดคลิปอยู่นะ ห้าหมุนว่ายังไง สี่หมุน สวย เพิ่งได้มาเจ็ดบาทนะทุกคน เฮ้ยจ่ายเลยดิเพื่อนขอร้องล่ะโอ้โห เพิ่งจ่ายมาเจ็ดบาทกูถามจริง โอ้ คิง คิงช่องแรกขอร้องเพื่อนขอร้องโอ้ no หมุนสุดท้ายเรียบร้อยหุยไอ้เชี่ยก็มาดิวะ เอ็ดแม่โอ้โห นึกว่ามันจะไม่จ่ายแล้วทุกคนโอ้นึกว่าจะหมดแล้วเมื่อกี้ หมุนสุดท้ายหน้าฟ้าเต็มแผงก็มาดิวะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาทเงินรางวัล super mega มันต้องงี้ดิวะน้อง เดี๋ยวกดซื้อต่อเลย กดซื้อต่อเลย เราไม่กลัวอยู่แล้วเราไม่ เราไม่เกรงกลัวอะไรอยู่แล้วไป พันสี่ไปดิ ซื้อไปที่เบ็ดยี่สิบแปดบาทนะครับทุกคน เออ คลิปนี้จับคำจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะคน อย่าทำตามนะ บอกเลยว่าอย่าทำตาม หกหมุนสุดท้าย หน้าเขียวมาต่อ ขอหลายๆได้ป่าวะ ขอหลายๆได้ป่าวะ อือหือ อือหือสวย หน้าแดงช่องแรกดิลงมาดิอือหือไม่ลง โหถ้าหน้าแดงเข้ามาเมื่อกี้รู้เรื่อง รู้เรื่องกับเบื้องแตกเจ สิบคิง คิง โอ้โหเออสวยหน้าฟ้าช่องแรกได้ไหมเพื่อนหน้าเขียวก็ได้โอ้โห อะไรวะอะไรวะ เฮ้ยฟรีในฟรีเข้ามาดิไอ้สัตว์ แน่จริงฟรีในฟรีมาดิ มาดิน้อง แน่จริงมาดิน้องโอ้โหได้ลุ้นต่อ ต้องลงแล้วปะ ต้องเข้าแล้วปะจังหวะเนี้ย ต้องเข้าแล้วบ้าง ขาดทุนนะ โอ้โหซื้อมาสามไม้ ไม่ได้มีประโยชน์ประเยาอะไรเลยมาซื้อต่อเราอย่าไปยอม รอบนี้ซื้อที่เบ็ดสิบหกบาทนะครับซื้อไปแปดร้อยนะ ผมว่ามันต้องแตกไม้นี้แหละ ไม่แตกไม้นี้จะแตกไม้ไหนไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนวะ ไว้เจช่องสอง เออ คอมโบต่อเนื่องเลยดิต่อเนื่องเลยดีเต็มแผงไปคิงเต็มแผงไปหกร้อยหูยหน้าเขียวอยากได้หน้าเขียวอยากได้หน้าเขียวเพื่อนหน้าแดงมาก็ได้ขอหน้าเขียวได้ไหมขอหน้าเขียวได้ไหมขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะเพื่อนหน้าเขียวมาหน้าเขียวมาขอร้องโอ้ยช่องสองหน้าเขียว ไอ้เหี้ยหน้าเขียวไม่มาโอ้ถ้าหน้าเขียวมาได้เป็นหมื่นนะบอกเลย ถ้าหน้าเขียวลงมาได้เป็นหมื่นอ่ะ เหี้ยเสียดายว่ะ ไม่เป็นไรเหลืออยู่หกหมุนนะครับตอนนี้กำไรเรามาแล้วนะเราได้กำไรมาแล้วนะ หนทางอีกยาวไกลไปต่อดิไปต่อดิ เงินรางวัล super mega หนึ่งพันเจ็ดร้อยนะ คูณสิบแปดแล้วจังหวะนี้ ไปถึงคูณสี่สิบเอ้ย scatter มาเพื่อน scatter มา ฟรีในฟรีเข้ามาหน่อยวะไอ้เหี้ยรอบที่แล้วก็ไม่เข้ารอบนี้ให้กูหน่อยวะ ลงให้กูหน่อยวะ น้ำม่วงช่องแรกได้ไหม น้ำม่วงช่องแรกได้ไหมสิบช่องสามก็ได้ น้ำม่วงช่องแรกก็ได้อะไรก็ได้เพื่อนนั่นแหละเพื่อนสวยงาม ต่อดิต่อเนื่องดิ scatter ลงมาดิ ชิงช่องแรกนะ เออ scatter มาอยู่เว้ยฟรีในฟรีเข้ามาครับผมก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ฮู้ฮู้ราฮู ห้าหมุนสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่ดิ บวกไปอีกสิบอีกสิบห้าหมุนนะทุกคนนะดูกันยาวๆเลยคลิปนี้ดูกันยาวๆแค่นั้นแหละ ทุนมาแค่ห้าร้อยตอนนี้ได้มาสามพันแล้วนะครับ ใครอยากรวยให้ไปเล่นสาวถ้ำนะวันนี้นะ ตอนนี้เลยใครอยากรวยให้เล่นสาวถ้ำ เอาไปสอง เอาไปสามโอ้โหคุณกำลังเยอะเลยเพื่อน อย่าเพิ่งว่าวดิ คุณกำลังเยอะเลยเนี่ยคุณกำลังแน่นเลยเนี่ย คุณกำลังแน่นเลย J Q สิบ คูณยี่สิบแปดแล้วครับผมตัวอะไรก็ได้ ตัวอะไรก็ได้เข้ามาจังหวะนี้คอมโบก็แตกหมดอะ ขอร้อง ขอร้องเลยสี่หมุนโอ้โหสรุปมันจะจ่ายกูไหมวะเนี่ย ฟรีในฟรีอุตสาเขาจะจ่ายไหมวะเนี่ย สามหมุนสุดท้ายคูณสามสิบเอ้ยฟรีในฟรีเข้ามาอีกดิแน่จริงเข้ามาอีกไอ้สัตว์เข้ามาดิอืมฟรีในฟรีเข้ารอบสองครับผม ไม่แตกก็ให้มันรู้ไปดิไหมเนี่ย ไม่แตกก็ให้มันรู้ไปดิ ไหลไปต่อคูณสามสิบสี่แล้ว เงินรางวัลก็โตไปดิก็มาดิครับผม แลบลิ้นไปหนึ่งที อ่า มีในฟรีเข้าสองรอบ ขอขอสักหมื่นหนึ่งไป อ่ะห้าพันดีกว่าขอสักห้าพันดีกว่าเออหมื่นหนึ่งน่าจะเยอะเกินไปนะ สวย ตัวอะไรก็ได้บอกเลยตอนนี้จังหวะเนี้ย ตัวไหนก็ได้เข้ามาเหอะคอมโบมาเหอะ จะถูกจะแพงอะไรก็ได้ได้หมด ห้าพันเป็นที่เรียบร้อยครับผมคูณสามสิบหกเลยเจ็ดหมุนนะ เน้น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  ขอเน้นเน้นอย่าพึ่งเบ้าเพื่อนคอมโบมาก่อน โอ้โห โอ้โหสามหมุนว่ายังไง นั่นแหละเจเต็มแผงไปไหลต่อมีต่อไหม มาอีกหกร้อยครับผม สองหมุนสุดท้าย สองหมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายเออเป็นเป็นคิงได้ไหม อือหือไม่เป็นคิงวะ ไม่เป็นคิงมันน้อง โอ้โหสรุปเงินรางวัลรวมได้ไปทั้งหมด ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ เฮียโคตรเอา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมอย่าลืมกดติดตามฝากกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับบ๊ายบาย